สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเพจมิตซูโปปัง และวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พาลูกค้ามาชมกันนะคะ นั่นก็คือรุ่น Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นสีเขียวหลังคาดำ ราคาของเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหกพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะตกแต่งอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปชมกัน แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจของเราไว้ด้วยนะคะ
Le tour du monde, machallah. You got me in a trance. Pense à moi. Mariana, Mariana. Dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Tu penses à moi, c'est très bien. C'est dans la.
และสำหรับ Xpander Cross สีเขียวหลังคาดำคันนี้นะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ในรถของ Xpander Cross คันนี้นะคะ นั่นก็คือตัวอักษรที่เป็นตัวอักษรแท้ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือคำว่า Xpander Cross ยังไม่จบเพียงเท่านี้เรายังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแถมเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วย เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าอีกด้วยค่ะมาต่อกันที่ด้านล่างกันบ้าง ด้านล่างของชุดนี้นะคะ ชุดสเกิร์ตของเขาเป็นชุด BM Sport ค่ะลูกค้า สำหรับชุด BM Sport นี้นะคะ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยสำหรับรุ่น Xpander Cross โฉม สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะคะ เขาจะตัดด้วยตัวสีบรอนซ์นั่นเอง และยังเพิ่มเติมมาในส่วนของไฟ daylight ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้นด้วยค่ะมาต่อกันในส่วนของด้านข้างค่ะ ซึ่งเมื่อกี้ที่เราแจ้งไปว่าเราติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้กับลูกค้าแล้วอยู่ในจุดด้านหน้านะคะ ด้านข้างของเขาก็จะติดตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงหูกระจกทั้งสองด้านเลย เป็นจุดเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ และในส่วนของหลังคานะคะ นี่คือสีเขียวหลังคาดำอ่าเพราะเป็นเขียวหลังคาดำ อันนี้ทำสีมาจากโรงงานแล้วนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากๆให้กับตัวรถ และยังไม่จบยังมีราวหลังคาด้วยนะคะ ทุกรุ่นของ Xpander Cross ในตอนนี้นะคะ โฉม สองพันยี่สิบสาม ราวหลังคาจะเป็นสีดำทุกคันทุกรุ่นเลยนะคะ ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์อันนี้เราก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อย มาพร้อมกับฟิล์มเซรามิก Ultimate ค่ะ จุดเด่นของฟิล์มตัวนี้นะคะ เป็นฟิล์มที่กันความร้อนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วลูกค้ายังสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยและต่อมานะคะนั่นก็คือเบ้ามือจับนะคะ เบ้ามือจับลูกค้าเลือกเป็นแบบสีดำด้านอ่าตัวนี้เลย สีดำด้านแบบนี้นะคะ ซึ่งเบ้ามือเรามีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์มากๆ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยว่าอยากได้เป็นแบบไหน ด้านล่างกันบ้างนะคะ และนี่คือชุดสเกิร์ต BM Sport ในส่วนของด้านข้าง ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับตัวคำว่า Xpander Cross ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่เขาติดเพิ่มเติมมาให้ แล้วทำให้รถดูมีอะไรมากขึ้น ดูดีมากขึ้นนะคะ พร้อมกับ detail ของเขาที่ตัดกับกาบตัวรถด้านบนก็คือเป็นสีบรอนซ์เงินเหมือนกัน ซึ่งทำให้รถดูโดดเด่นมากขึ้น ต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ชุด BM Sport มีความสวยความเก๋ยังไงนะคะ สังเกตจากด้านท้ายได้เลย เดี๋ยวเราจะไล่จากด้านล่างขึ้นด้านบนแล้วกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ชุดสเกิร์ตของเขาจะเป็นชุดแบบปลายท่อคู่แบบนี้นะคะ เป็นท่อเหลี่ยมแต่มันคือท่อหลอกนั่นเอง เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ และยังมี diffuser ด้านหลังนะคะ ตัดเส้นสายสีแดงมาพร้อมกับโลโก้ Xpander Cross และยังไม่พอยังเพิ่มความปลอดภัยด้วยการติดเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้าด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดด้วยสำหรับความปลอดภัยตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้เซ็นเซอร์ตรงนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอดได้ด้วยสำหรับตัวนี้ ซึ่งเราก็แถมให้กับลูกค้าเช่นกัน มาต่อกันในส่วนของด้านท้ายตรงนี้บ้างนะคะ ด้านท้ายของเรานะคะ ไฟท้ายของเราก็เป็นแบบ T-shape อ่ะตัวนี้เพิ่มความสว่างชัดเจนแน่นอนเวลาเบรกนะคะ กรณีเบรกฉุกเฉินเนี่ยไฟท้ายติดชัดเจนแสงสว่างมากๆเลย แต่ไม่มีการแยงตาคนขับด้านหลังนะคะ ด้านท้ายของสปอยเลอร์ด้านบนนะคะ ก็ยังทำการ พ่นสีมาแล้วจากโรงงานเรียบร้อยเช่นกัน พร้อมกับครีบฉลามด้านบนนะคะ ก็คือพ่นสีดำมาทั้งหมดเลย ในส่วนของหลังคาด้านบนค่ะ ต่อกันที่ภายในกันบ้างนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้เลือกติดตั้งในส่วนของจอกลาง เราก็เลยทำการอัปเกรดให้กับลูกค้าในส่วนของจอหน้านั่นเองสำหรับจอหน้านะคะที่เราทำการอัปเกรดให้กับลูกค้า เราอัพเป็นแรมสี่ รอมหกสิบสี่ นะคะ ตัวนี้เลย เป็นจอที่รองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto ด้วย มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ และยังไม่จบเพียงเท่านั้น มาต่อกันในส่วนของพรมบ้าง พรมตัวนี้คือพิเศษยังไงอยากให้ลูกค้าได้เห็นกัน พรมตัวนี้นะคะเป็นพรม เจ็ด ดี ที่เราแถมตัวใยดักฝุ่นให้กับลูกค้าด้วย ในส่วนของพรมที่รองพื้นนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลย มีทั้งหมด สิบสาม สีด้วยกัน มาพร้อมกับสครับเพจแบบ สอง ชั้นนะคะ กันรอยได้แบบดีเยี่ยมเลยทีเดียว และนี่คือ Xpander Cross โฉม สองพันยี่สิบสาม สีเขียวหลังคาดำนะคะ ราคาบอกเลยว่าดีมากๆเลย ใครที่กำลังสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะคะ อย่าพลาดเลยกับเพจของมิตซูโปปังค่ะ เรามีโปรโมชั่นที่ดีให้กับลูกค้าแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นในเรื่องของดอกเบี้ย หรือโปรโมชั่นเรื่องของแถมนะคะ หรือสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือข้อความเพจของเรานั่นเองนะคะ และสุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ